ดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเออขอ ขอขอตามอินเทรนด์นิดนึงนะคะ ตามกระแสนิดนึงนะคะ ก็ลินก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็ขอจะแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่สองตัวนะคะ ที่ตอนนี้ลินใช้อยู่ แล้วก็ขายดีอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ลูกค้ารีวิวมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เปิดตัวได้ไม่เท่าไหร่เองนะคะ เอ่อทำให้หน้าลินดูดีขึ้นเอ่อจากเมื่อก่อนที่เคยเป็นเออเป็นเป็น พูดยังไงอะเป็นสิวค่อนข้างเยอะแพ้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับพวกเออเป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อาจจะผิวหน้าเราอาจจะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการแพ้เกิดขึ้นแล้วเป็นสิวค่อนข้างเยอะ แล้วใช้ครีมอะไรก็ก็แพ้ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็มาพบเจอกับเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าหน้าโอเคขึ้นจากผิวหน้าที่เป็นเยอะ แต่ว่าผิวหน้าลินก็ไม่ได้ถึงกับว่า perfect อะไรมากมาย แต่ว่าถือว่าเอ่อระยะสองเดือนแล้วหน้าโอเคได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ลินก็พอใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ลินก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยนะคะ ก็ที่ขายดีตอนนี้อยู่ก็คือตัว ออเวย์ มาร์ก นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะเป็นช่วยในเรื่องเออมีปัญหาสิวนะคะ จะเป็น